มีทางบ้านถามมาว่า คนรู้จักเชิญเจ้าของเว็บพนันมาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ การที่บริษัทเขานำเงินจากเว็บพนันมาใช้ในธุรกิจ แต่เป็นธุรกิจที่สุจริต จะมีผลกับธุรกิจและครอบครัวของเขาอย่างไรบ้างครับ คุณโยม การทำธุรกิจที่สุจริตเนี่ยมันก็คือสุจริต ถ้าคนที่มาร่วมหุ้นด้วยเขาเอาเงินที่ได้มาด้วยทุจริต เช่นเว็บพนัน แล้วมาลงทุนเนี่ย เราไม่ได้มีส่วนแห่งการทุจริตนั้นของเขาด้วย เพียงแต่ว่านะ เพียงแต่ว่าถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเถอะ เพราะการที่เขาเองไปทำธุรกิจที่มันไม่สุจริตน่ะ แล้วก็ไปเบียดเบียนคนอื่นเขา เช่นเว็บพนันเป็นต้น มันจะมีวิบากกรรม ทำให้ธุรกิจที่เขาทำเนี่ยมักจะมีอันเป็นไป แล้วเกิดเจอเหตุไม่คาดฝัน พอมาร่วมทุนกับเรา เราก็มีสิทธิ์ <laughs> เจอลูกหลงเข้าไปด้วยเนี่ย มันก็จะแย่ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่า ไม่คุ้มกัน แต่ว่าให้สบายใจได้อย่างหนึ่งว่า กรรมใครกรรมมันไม่เกี่ยวกัน เจริญพร